និយាយប្រាប់គ្នាបានណាតបេនតាក់ទងមកហើយ។
คอยเมือง
ปะทะเดือดชายแดนไทยเขมร พื้นที่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนธมกว่า 5 ชั่วโมง เขมรดับ 3 ทหารไทยพลีชีพ 4 เจ็บ 13 นาย เร่งอพยพชาวบ้านหนีตายกว่า 30,000 คน ทั้งหมดนี้เป็นความรุนแรงของการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พ.ศ. 2554 ย้อนไปเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2554 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุทหารไทยและกัมพูชาเปิดฉากยิงปะทะกันอย่างรุนแรงด้วยอาวุธหนักและอาวุธเบาทั้งปืน AK-47 M16 ปืนกล ปืนค60 และการยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านปราสาทตาควายตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักเรื่อยไปจนถึงบริเวณปราสาทตาเมือนธมตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นานกว่า 5 ชั่วโมงตั้งแต่เวลาประมาณ 6 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาเสียงปืนการยิงต่อสู้ของทหารทั้งสองฝ่ายจึงได้เงียบลง ผลการประทะครั้งนั้นทำให้ทหารพรานกองร้อยจู่โจมที่ 926 ฐานปฏิบัติการปราสาทตาควายทหารพรานกองร้อยจู่โจมที่ 960 ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 เสียชีวิต 4 นายบาดเจ็บอีก 13 นายถูกส่งโรงพยาบาลพนมดงรักในเวลาต่อมา ขณะที่ทางโรงพยาบาลพนมดงรักได้ระดมเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลใกล้เคียงเข้ามารองรับสถานการณ์การสู้รบดังกล่าวอย่างเร่งด่วน สำหรับทหารไทยที่พลีชีพ 4 นายคือจ่าสิบเอกวิทยาสวนชูผลสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 960 ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมบ้านหนองคันนาตำบลเมียงอำเภอพนมดงรักเสียชีวิตที่จุดปะทะปราสาทตาเมือนธมส่วนจ่าสิบเอกบุญยรัตน์สุขจิตกองร้อยทหารพรานที่ 2606 ชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 กรมทหารราบที่ 23 พัน4 พลทหารบุญยฤทธิ์ชางามกองร้อยทหารพราน 2606 และสิบเอกประเวศหาราชกองร้อยทหารพรานที่ 2606 ชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 เสียชีวิตที่จุดประทะปราสาทตาควาย ข่าวแจ้งว่าช่วงเกิดเหตุปะทะเวลาประมาณ 7:35 น.ทหารกัมพูชาได้ยิงกระสุนปืนใหญ่ข้ามเข้ามาตกข้างสภ.พนมดงรักอำเภอพนมดงรัก1ลูกแต่ทรัพย์สินไม่ได้รับความเสียหายและไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งยังได้มีลูกกระสุนปืนคอขนาด 120 มิลลิเมตรของฝ่ายทหารเขมรยิงเข้ามาตกภายในหมู่บ้านหนองคันนาหมู่ 8 ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจำนวน 3 นัดห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาจุดที่มีการปะทะกันประมาณ 8 กิโลเมตร โดยกระสุนปืนคอดังกล่าวได้ระเบิดไปแล้ว 1 นัดยังไม่ระเบิดโผล่อยู่บนพื้นดิน 1 นัดและฝังอยู่ในดินอีก 1 นัดเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าวัดระยะพิกัดของกระสุนปืนฝ่ายกัมพูชาที่ยิงเข้ามาพร้อมทำเครื่องหมายกั้นบริเวณไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้เพื่อความปลอดภัย ภายหลังเหตุการณ์วันที่ 22 เมษายน 2554 ผ่านไปเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ได้ออกมาเผยแพร่บทวิเคราะห์เรื่องดังกล่าวว่า จำเป็นต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ว่าผลจากการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาระลอกใหม่ที่เริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2554 จนถึงวันที่ 29 เมษายน 2554 ว่าไทยได้ยอมแพ้หรือยอมขอสงบศึกอย่างที่สื่อของฝ่ายโน้นได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้จริงๆเพราะเมื่อพิจารณาจากสภาพการจากการปะทะวันแรกจนถึงวันที่มีการเจรจาสงบศึกหรือหยุดยิงก็สุดแล้วแต่สรุปได้อย่างเดียวว่าฝ่ายไทยเสียเปรียบในทุกด้านการตอบโต้ของทหารไทยราวกับว่าถูกมัดมือมัดเท้าทำให้เคลื่อนไหวต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เอาเสียเลยเพราะเป็นการตอบโต้อยู่ในวงจำกัดลักษณะจึงไม่ต่างจากนั่งรอให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มยิงเข้ามาก่อนถึงจะตอบโต้กลับไป ที่ผ่านมาได้รับการยืนยันอย่างหนักแน่นและเป็นเสียงเดียวกันทั้งจากฝ่ายผู้นำรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในสมัยนั้นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำกองทัพอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้นที่ย้ำว่าไทยไม่รุกรานใครรวมไปถึงใช้คำว่าเราจะตอบโต้ตามความเหมาะสม ความหมายที่ออกมาจึงไม่ต่างจากต้องรอให้ทหารไทยชาวบ้านตายก่อนบาดเจ็บก่อนแล้วจึงตอบโต้กลับไปโดยที่เราจะยืนหยัดปักหลักอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหวรุกไปข้างหน้าเป็นอันขาดเพราะเราจะไม่รุกรานใคร นอกเหนือจากนี้ยังเป็นความหมายที่สับสนตามมาอีกว่าพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชารุกเข้ามานั้นเป็นเจตนาที่ต้องการยึดครองดินแดนไทยอย่างถาวรจึงต้องสร้างสถานการณ์สู้รบเพื่อให้นานาชาติส่งกำลังเข้ามาสังเกตการณ์ในลักษณะกันชน ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายผู้นำรัฐบาลและกองทัพก็รู้ซึ้งถึงแนวทางของฝ่ายตรงข้ามดีอยู่แล้วแต่กลับยังตั้งรับอยู่ในพื้นที่อย่างเหนียวแน่นจนเกิดการเสียชีวิตและบาดเจ็บชาวบ้านตามแนวชายแดนต้องอพยพลึกเข้ามามากขึ้นทุกวันสำหรับยุทธวิธีในการสู้รบ เพราะเท่าที่เห็นตัวอย่างบางประเทศที่มีปัญหาตามแนวชายแดน อย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ กรณีของประเทศอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับ แม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่กว่า แต่ก็ใช้วิธีการทหารแก้ปัญหาความมั่นคงของตัวเองนั่นคือ ใช้กำลังเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ในจุดสูงคม อย่างที่ราบสูงโกลันจากซีเรียในสงครามยิวอาหรับเมื่อปี 2510 มาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ยอมคืนให้ หรืออย่างในกรณีสงครามสั่งสอนที่จีนทำกับเวียดนามเมื่อปี 2522 ก็ใช้วิธีการจัดการอย่างเด็ดขาด รุกล้ำเข้ามาจัดการอย่างเบ็ดเสร็จ ขณะที่หันมาทางการไทยใช้วิธีการทางทหารไทยบ้าง ทั้งผู้นำรัฐบาลและกองทัพต่างย้ำเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยไม่เสียเปรียบหรือยิงมาก็ยิงไป ตอบโต้ตามความเหมาะสม เมื่อพิจารณาจากสภาพการที่เป็นอยู่ทำให้เห็นว่าฝ่ายไทยไม่ได้เปรียบ เพราะอย่างที่รู้กันว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากขึ้นก่อน เพื่อหวังผลอย่างที่รู้กันอยู่แล้ว ขณะที่ฝ่ายไทยได้แต่ตั้งรับ ได้แต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่จรวด BM-21 ของฝ่ายกัมพูชาจะยิงตกเข้าใส่ ทั้งที่ในเมื่อยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงในเรื่อง MOU 43 ฝ่ายไทยก็น่าจะยกเลิกข้อตกลงดังกล่าว แล้วถือโอกาสใช้กำลังบุกเข้าไปเคลียร์พื้นที่ เพื่อยึดความได้เปรียบเอาไว้ก่อน จากนั้นค่อยมาเจรจาหยุดยิงกันภายหลัง แต่จากความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2554 แม่ทัพภาคที่ 2 พลโทธวัชชัยสมุทรสาครในสมัยนั้น นำคณะเข้าไปเจรจาหยุดยิงกับผู้นำทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ ชื่อว่าพลโทเจียมอนอะไรนั่น ที่โอสเมด จังหวัดอุดรมีชัย ในพื้นที่ของกัมพูชา ภาพที่ออกมาจึงไม่ต่างจากการเข้าไปขอสงบศึก หากพูดให้แรงไปก็คือเข้าไปขอยอมแพ้กับเขานั่นเอง เพราะถ้าฝ่ายเราได้เปรียบหรือกลุ่มสภาพที่เหนือกว่า จะต้องเรียกให้เขาเข้ามาเจรจากันในฝั่งไทย นอกจากนี้ในข้อตกลงจำนวน 6 ข้อ ที่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ เป็นเอกสารของกระทรวงกลาโหมกัมพูชา มีการระบุในข้อ 2 ว่าให้ทั้งสองฝ่ายหยุดเคลื่อนไหวกำลังทหาร รวมทั้งห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพที่ตั้งทางทหาร นั่นก็หมายความว่าฐานปฏิบัติการทางทหารที่ฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทย ทั้งที่บริเวณพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร รอบปราสาทพระวิหาร ทั้งที่ภูมะเขือ และในวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ รวมไปถึงที่บริเวณปราสาทตาควาย ที่เกิดเหตุครั้งล่าสุดก็ต้องคงไว้ และสำคัญไปกว่านั้นยังไม่มีหลักประกันใดๆว่าในอนาคต ฝ่ายกัมพูชาจะยิงถล่มเข้ามาอีก และทหารไทยรวมถึงราษฎรไทยจะต้องสังเวยและต้องอพยพอีกเมื่อไหร่ ดังนั้น ถ้าผลการเจรจาและผลจากการตอบโต้ตามสมควร ตามที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้น บอกว่าไทยไม่เสียเปรียบนั้น เมื่อออกมาแบบนี้ในความเป็นจริง มันน่าจะตรงกันข้าม และไม่ต่างจากการยอมแพ้ หรือขอยอมสงบศึกนั่นเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ